นายสุรพันธ์ เจริญทรัพย์ วัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ พาผู้สื่อข่าวและนักท่องเที่ยวเข้าชมถ้ำจำลองเมืองลับแล ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เขตห้ามพูดโกหก ซึ่งพัฒนาต่อยอดจากตำนานสู่การสัมผัสได้จริง โดยนายเจษฎา สรุติสุทธิ์ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลศรีพนมมาศ เป็นผู้สร้างบ้านแปลงเมือง สร้างพิพิธภัณฑ์เมืองลับแล ถ้ำลับแล และพัฒนาต่อยอดประตูเมืองลับแล เพื่อเป็นการต้อนรับการเปิดฤดูกาลแห่งการท่องเที่ยว โดยก่อนจะเข้าไปในถ้ำจำลองเมืองลับแล จะพบกับจุดเช็คอิน ซุ้มประตูเมืองที่สวยงาม และมีเอกลักษณ์ของเมืองลับแล มีลักษณะสถาปัตยกรรมเป็นศิลปะประยุกต์แบบสุโขทัยยาวกว่า 41 เมตร ออกแบบโดยพระพรหมพิจิตร สมัยครั้งจอมพล ป. พิบูลสงคราม ด้านข้างของซุ้มประตูจะมีประติมากรรมรูปปั้นหญิงสาว ยืนอุ้มลูกน้อยสีหน้าเศร้าสร้อย ข้างๆ จะมีสามีนั่งก้มหน้า ในมือถือถุงย่ามใส่ขมิ้น เตรียมเดินทางออกจากเมืองลับแล ส่วนภายในถ้ำจะพบกับรูปปั้นมากมาย บอกกล่าวเรื่องราวตำนานของเมืองลับแลหรือเมืองแม่หม้าย มีภาพจำลองในรูปแบบสามมิติ ถ่ายทอดตำนานเมืองสัจจะวาจา ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ห้ามพูดโกหก ที่เป็นการเล่าเรื่องการพรานใช้กาบยาดี 11 บนผนังถ้ำไว้อย่างน่าสนใจ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับอนุชนรุ่นหลัง ที่ต้องการสัมผัสตำนานหรือเรื่องเล่าเมื่อครั้งอดีตของเมืองลับแล โดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้ความรู้และคอยอำนวยความสะดวกภายในถ้ำ นอกจากนี้ยังมีพิพิธภัณฑ์เมืองลับแล เป็นสถานที่รวบรวมและจัดแสดงวัฒนธรรมแปดวิถีของเมืองลับแล ประกอบด้วยภาษา อาหาร การแต่งกาย สถาปัตยกรรม ความเชื่อ ประเพณี และดนตรีพื้นบ้าน รวมถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ของเมืองลับแล โดยจำลองอยู่บนเรือนไม้สองหลัง เช่น เรือนชาน ห้องครัว ห้องนอน ยุ้งข้าว ผ้าซิ่น ตีนจก ไม้กวาด ข้าวแคบ และหมี่พันเป็นต้น ในช่วงปลายปีของทุกปี ทางเทศบาลตำบลศรีพนมมาศจะมีการจัดงานมหกรรมแปดวิถีพิพิธภัณฑ์เมืองลับแล โดยในปีนี้จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 26 ถึง 28 ธันวาคมนี้ จึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่สนใจเข้าไปร่วมสัมผัสวัฒนธรรมวิถีชีวิตของเมืองลับแลได้ในช่วงเวลาดังกล่าว นาคาคารดำ รายงาน